สวัสดีครับผมนายเผือกวิถีอีสานเฮากับผมมือนี้ นี่ได้เนื้อพวกนี้ว่า สิส่วนเจ๊นงเฮ็ด แบบคือตำซั่วน่ะแต่ว่าเอาเนื้อนี่มาเฮ็ดให้สุกซะก่อน แล้วเราก็สิมา ซั่วลำแรกเราต้องมาหั่นเนื้อซะก่อนครับผม ได้เนื้อเสือกับ สะใบายนาง หั่นบางๆนะครับเด้อ พอดีคำ เนื้อเรียบร้อยแล้ว ผักขี้ริ้วป่ะเนี่ย ได้แต่ผักขี้ริ้วขาว แต่ที่แล้วผักขี้ริ้วขาวเนี่ยเวลาเขาลวกแล้วมันก็สิหดลงเนาะเขาเฮ็ด ชิ้นใหญ่ๆจักหน่อย ได้ทั้งสองอย่างแหละครับผมโอเคครับผมไปลวกเลยบัดนี้ เอาละครับผม ข้าวตะไคร้ใบมะกรูดใส่เรียบร้อยบ่คุณแม่
จ้า
เอาลวกเลยลวกเนื้อก่อนครับผมเปลี่ยนสีจักหน่อย ค่อยเอาใบนางลงไป เนี่ยอะไร ใส่จุบๆแล้วก็แม่นะ ปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะแม่เนาะ
พอแล้วค่ะ
เอาจัดๆเลยแม่เด้อ
จ้า จัด โอ้
ไว้นี่ละ จิจ้าจิจ้าช่วงว่านี่แหละ
<laughs> เออนัวนัวน้ำปลาร้าค่ะ
ปรุงตามใจชอบเลยครับผม
จ้า สีสัน
นี่ใส่ไปเลย
อุ้ย
ซั่วเนื้อซั่วเนื้อ
<laughs> คักแค่ปะละปะเนี่ย ซิมก่อน
เห็นไหมแม่
อือหือเผ็ดเปรี้ยวหวาน นิดนิด
มันต้องแบบนี้ละ
จ้ะนัว
สวัสดีครับผมนี่มื้อนี้
สวัสดีจ้า <laughs>
ขอคุยกันไปพร้อม
จ้ะ
กินไปนำมื้อนี้แบบ
มื้อ
ง่ายๆแบบช่วงวะ
นี้บ่เน้นเขาจ้ะ
ช่วงวะช่วงวะ
จ้ะมันแดดหลายอยากช่วง ปวดหัวมั่วเก่า
เรื่องแดดเรื่องอันนี้เบิ่งชิมน้ำก่อน เรื่องแดดเป็นสี จังได๋คือสิหนาวกับบ่หนาวเป็น เครื่องกลางๆน่ะ เลยเฮ็ดให้คันเนื้อคันตัว
อือหือสะใจบ่บัดนี้
ยอดเลย เดี๋ยวซ่อมกับบ่คือขอตะเกียบขอ หยิบ
ยายน้องก็บ่ได้ว่าแล้ว ก็สิม่วนรถล่ะค่ะ <laughs> เนี่ยมันง่าย
กินแบบนี้กินเป็นเมียงเลย
อืม อืม
เป็นเมียงแบบบ้านเฮา
อย่าซีด อืม <laughs> มันสิถึกตา อืม อืม
บ่ต้องลวกคัก ลวกพอนุ่มๆ
โอ้ แต่สองคำสวงเหรอ
เนี่ย เนื้อเสือ
ผัวกับเมียคนละสไตล์ได้จ้ะ <laughs> เบิ่ง
เน้นเผ็ด เน้นเผ็ดเปรี้ยวหวาน เข้ากัน เข้ากันเลย
เดี๋ยวหรอ
ตำซั่วเนื้อ
ซืนไปจังหน่อยไปซืนไป
จังหวะ
<laughs> ช่วงบ่ายว่าสั่น
เอาแบบเผ็ดเลย
อืม อืม
เดี๋ยวบางคนอาจจะบ่เข้าใจว่าตอนนี้อยู่ร้านนะครับผม อยู่ร้าน
มื้อนี้กินอยู่ร้านจ้ะ อืม เขาทานได้พอเนาะ
คล้ายๆตำแต่ใบนางอะไรผมแต่ว่าเขาใส่เนื้อไปนะ
อืม จ้ะ อืม โอ้
ลองสรรหามากินลองเบิ่งครับผม อันนี้ที่เราบ่เคยกินลองดูเบิ่งแซ่บอีหลี
เจ๊นงกับนายฮ้อยก็อยากหยังก็เฮ็ดกินกัน <laughs> เพราะว่าบ่ได้ไปไส เที่ยวก็บ่ได้ไป
สำคัญคือ เฮาบ่ต้องย้านเนื้อผักสะใบายนางเฮาก็ลวกเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
มา มา ลองเบิ่งลองเบิ่ง เนี่ย
ซดน้ำนัว
ปกติเฮากินแต่ใบนาง
ๆ จะสิเด้อ
เฮาสิอันนี้อยู่แล้วนะ เฮาตัดแต่ใบนาง รสชาติแบบนี้มันเผ็ดเปรี้ยวหวานมันแน่นอนอยู่แล้ว พอเฮาใส่เนื้อเสือไปมันสิแซ่บแบบนึง
ของมัน น้องสิซดน้ำ เดี๋ยวรอเหงื่อฟาดออก ซ่วงเลยบัดนี้ เอ้า พ่อ เหงา ยกเลย <laughs> บ่มันยกแก้วเด้ <laughs>
เนื้อเจอกัน ใส่ปิ้งเลย
คือบ่กินข้าวจักคน
บ่ มื้อนี้เล่นแบบ
เอาเปรี้ยวๆบ่
กินก็ยังเขากินแห้งนะ กินให้ได้รสชาติ
เดี๋ยวรอ เรียนขึ้นดาดฟ้าซ่วงปันยังบัดนี้ รู้จักบ่ดาดฟ้า โอ้
อากาศหนาวๆร้อนนี่ลองเบิ่ง ได้ผล
ฮู้แต่ว่าแซ่บ
แต่พอสายเนื้อนะครับเด้อ
คันบ่กินเนื้อเด้พ่อ
เอาหมูก็ได้ เอาหมู
อาหารทะเลก็ได้เนาะ
แม่น
ตำปลาหมึกจังซั่นเนาะ
มันคือเดี๋ยวปลาหมึกอะ นึบๆ เพราะว่าเนื้อเนี่ยเขาสามารถมาคลุกกับน้ำส้มตำได้เลยนะ
กินต้นมะเขือเทศ
แซ่บ
เดี๋ยวละ สองตายายเมียนจนหมดถาด <laughs> แซ่บเด้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่ง โอ้ ซ่วงเลย จากบ่ายมาแดดแดดจ้ะ พอแต่ฝนหยุดแดดอาละวาดเลย
แดดเข้าหน้าหนาว
จ้ะ ก็เลยได้กินนี่ล่ะ พอได้แก้แดดจักหน่อย บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว โอ้ แซ่บคัก
กินไปยัง
ลวกจักหน่อยแล้วจ้ะเด้อ ผ้าขี้ริ้วเฮามาลวก แล้วก็ใส่น้ำแข็งจักหน่อย มันสิกรอบเลยจ้ะ จัดการตำเลย อยากกินเผ็ดกินบ่เผ็ด เปรี้ยวหวานค่ะ ตำคือเฮาตำส้มตำนั่นล่ะ
เน้นเผ็ดเปรี้ยวหวานล่ะถูกต้องแล้ว
จ้ะ
นี่ ได้ที่เลย
เดี๋ยวรอ บ่เคยกินหมดคักปานนี้จักเทื่อ
โอ้โหสุดยอดครับ
ยายแอลกินข้าวอีกเด้อมื้อแลง
โอ้คือเก่า
<laughs> ยายน้องไปเฮ็ดให้กินอีกเด้อ
นี่แหละครับผม
จ้า
ลองกิน แบบบ้านๆเฮา
จ้า
มีวัตถุดิบอยู่ในตู้เนาะ
จ้า
เอามาเลย ลองเฮ็ดกินครับผม
บางมื้อยายน้องมีแต่บักหอยก็ตำแบบนี้ล่ะจ้ะ ใส่เครื่อง
ตำหอยแน่
จ้า
ตำปลาหมึกแน่
จ้า
ตำกุ้งสดแน่
จ้า
มื้อนี้เล่นเนื้อเลย
<laughs> สายเนื้อ
ครับผมเอาละครับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับใกล้ที่เข้าหน้าหนาวแล้วครับผม
จ้า
ดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยครับผม อย่ามาเจ็บมานี่ช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต
จ้า
แต่ไม่มาป่วยตอนนี้ก็
<laughs> เสียโอกาสนะ
เสียโอกาสครับผมดูแลสุขภาพ
จ้า ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้ะเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า
ครับ